หก อาหารที่ฟอสฟอรัสสูง โรคไตโดยเฉพาะระยะ สาม บี ถึง ห้า ควรหลีกเลี่ยง หรือระมัดระวังค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในคลิปนี้นะคะก็จะพูดเกี่ยวกับ หก อาหารที่ฟอสฟอรัสสูง โรคไตนะคะ โดยเฉพาะระยะ สาม บี ถึง ห้า นะคะ ควรหลีกเลี่ยง หรือระมัดระวังค่ะ ไตของเราก็จะทำหน้าที่ในการกำจัดฟอสฟอรัสส่วนเกิน แต่เมื่อไตเสื่อมนะคะ โดยเฉพาะระยะท้ายๆ การกำจัดฟอสฟอรัสก็จะไม่ดี ทำให้เกิดปัญหาฟอสฟอรัสคั่งอยู่ในเลือดได้ง่าย ซึ่งถ้าฟอสฟอรัสนะคะคั่งอยู่ในเลือดเยอะๆ ก็จะทำให้ผู้ป่วยโรคไตมีอาการคัน กระดูกบาง เปราะแตกหักง่าย และหลอดเลือดแดงตีบแข็งเสี่ยงโรคหัวใจได้ค่ะ ซึ่งอาหารเหล่านี้นะคะจะมีแร่ธาตุฟอสฟอรัสค่อนข้างที่จะสูง แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงหรือกินแต่น้อย หนึ่ง ไข่แดงและผลิตภัณฑ์จากไข่แดง ไข่แดงก็จะเป็นแหล่งฟอสฟอรัสที่สูงเลยค่ะ แนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ ในโรคไตควรกินเป็นไข่ขาวแทนจะดีกว่า เพราะว่าฟอสฟอรัสต่ำกว่านั่นเองค่ะ สอง ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็จะมีแร่ธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่สูงกว่าข้าวขาว ซึ่งพอเป็นโรคไตนะคะ ถ้าเป็นระยะท้ายๆแล้วแนะนำว่ากินข้าวขาวจะปลอดภัยกว่า สาม น้ำอัดลมนะคะ น้ำอัดลมที่เป็นสีต่างๆนะคะ มักจะมีการเติมฟอสเฟตสังเคราะห์ลงไปด้วย ซึ่งฟอสเฟตสังเคราะห์นะคะ ร่างกายของเราสามารถดูดซึมได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อาจจะทำให้ระดับฟอสฟอรัสในเลือดนะคะ พุ่งสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็ว หากใครอยากดื่มอะไรซ่าๆ แนะนำเป็นน้ำโซดาได้นะคะ แต่ก็ไม่ควรที่จะดื่มบ่อยจนเกินไป สี่ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ปลาทอดกรอบต่างๆ ก้างปลาก็จะเป็นแหล่งของฟอสฟอรัสเลย คนที่เป็นโรคไตนะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงปลากลุ่มนี้ เรากินเป็นเนื้อปลาแทนจะดีกว่า เพราะว่าฟอสฟอรัสต่ำกว่าค่ะ ห้า ช็อกโกแลตโกโก้ต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่สูง โดยเฉพาะดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แร่ธาตุสูงมากค่ะ หก นมและผลิตภัณฑ์จากนม ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ต นมเปรี้ยวต่างๆ หรือไอศครีมนะคะ ที่มีนมเป็นส่วนประกอบ หากอยากกินไอศครีมหรืออะไรเย็นๆนะคะ แนะนำว่าโรคไตเลือกเป็นไอศครีมหวานเย็นแทนจะดีกว่าค่ะ การดูแลอาหารนะคะ ในโรคไตมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆ นอกจากการดูแลอาหารนะคะ ในผู้ป่วยโรคไต หากเรามีตัวช่วยในการดูแลไตอีกทางหนึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจใช่ไหมคะ เลยอยากจะแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ UMI เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจล ซึ่งนำเข้าจากอเมริกาค่ะ มีส่วนประกอบหลักก็คือฟูคอยแดน ซึ่งเป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก มีงานวิจัยนะคะว่าฟูคอยแดนมีส่วนในการต้านการอักเสบและฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้กลับมาทำงานได้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่น่าสนใจในการดูแลไต หากใครนะคะสนใจตัวช่วยดูแลไต หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ UMI เพิ่มเติมนะคะ แนะนำว่าทักเข้ามาได้เลย ยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ Gel ที วี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ